กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเกตูพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เกตูกะ ทำตามสัจจะก็คือแก้บนปู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไข่สามแผงเนาะค่ะขอสามขอแผงละน้อย ได้สามแผงเนาะพี่น้องเนาะได้สามน้อยจ้าบัดที่นี่ก็มาขอใหม่อีกพี่น้อง ขอใหม่มื้อนี้ก็ขอ รัฐบาลน้อยคือเก่าละเฮาพี่น้องจังค่อยได้หลายเนาะค่ะเนาะจ้าหรือว่าผู้ใดสิเอาเหย้าไปฮอดลาวก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะซึ่งว่าเจตูก็ได้จุดธูปไปเป็นที่เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติมื้อวานนี่จ้ะมื้อวานนี่เจตูเอาใส่ขัน ใส่ขันขึ้นไว้ให้ปู่พี่น้องจ้ะเพราะว่าบนเพิ่นเด้บนเพิ่นบอกว่า ไข่บนไข่แผงละน้อยเด้อปู่เด้อว่าซั่นว่า ได้เป็นที่เรียบร้อยสี่หนึ่งหนึ่งสี่จ้ะพี่น้องอ่ามื้อวานนี่เนาะจ้ะเนาะ บนไข่บนไข่เพิ่นไว้จ้ะฮานอยแตกเต็มเต็มค่ะพี่น้อง ฮานอยแตกเต็มเต็มพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานเจตูบอกตลอดจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สินี่ไง บนไข่ไว้นี่ค่ะบนไข่ไว้ขอให้ออกโอ้ยเข่าอีหลีพี่น้องเอ้ยสะแม่นข่อยสะอ่อน ปู่ก็สมโพดมาโพแท้กับยาเนาะ ให้สุยางสุแนวว่าแต่ลูกแต่หลานขอพี่น้อง บ้านเบิกทรัพย์นาคีค่ะ ผู้ใดมาขอก็ได้ผู้ใดมาขอก็ได้ตอนนี้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างแห้งพี่น้องเพิ่นกำลังหาเงินซื้อที่ ซื้อที่สร้าง วังปู่วังย่าให้ปู่ให้ย่าให้ได้กว้างได้ขวางก็นี่ว่าซั่นว่า ยังว่าขอห้าน้อยแตกสามมือแล้วพี่น้องแตกสามมือแล้ว อ่าตั้งแต่มือมาจ้ะแต่ว่าหมู่ว่านนี่เป็นบนหมู่ว่านนี่บนเพิ่นไว้ว่าไข่แผงละน้อยเด้อปู่เด้อว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็สิบนเพิ่นไว้คือเก่าค่ะพี่น้องอ่าแผงละน้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะยาวไปจนฮอดลาวเนาะค่ะเนาะ ค่อยเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิให้บ่มื้อนี้ว่าอยากได้สามตัว อยากได้สามตัวตรงๆสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะจ้ะ ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยค่อยเบิ่ง มาแล้วตัวหนึ่งค่ะพี่น้องห้ามาแล้วหนึ่งตัวจะหามาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเจตูสิ เอาใส่ ขันให้ปู่เพิ่นอีก แล้วให้ปู่เพิ่น เบิ่งไว้ เหยียบไว้ให้เฮาต่อพี่น้อง ค่ะค่อยเบิ่งเด้อค่ะเด้อหามาแล้วตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะ ห้ามาแล้วหนึ่งตัว เอาค่ะเดี๋ยว โอ้ตัวที่สองเป็นสาม สามคือสองเนาะพี่น้องบัดที่นี่ เนาะค่ะค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะอุ้ยสามอีหลีพี่น้อง แม่มันนี่ ห้าสามบ่ ค่อยเบิ่งเนาะค่ะ สามห้าห้าสามพี่น้องเนาะจ้ามันนี่แต่งขันขอปูอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ หากับสามมาแล้วเลขอีน้องยิ้ม
อืม
เออ เลขน้องยิ้มมาแล้ว
เอากระดาษ
เจ๊ หาสามมาแล้วเจ๊ อืม เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยมักน้อยก็จัดน้อยมักเล่าก็จัดเล่า บนปูไว้ น้อยละแผงยาวไปจนถึงลาวถ้าออกทั้งน้อยทั้งลาวก็จะได้แก้บนทั้งน้อยทั้งลาวนะจ๊ะ ค่ะเจตูก็สิเขียนไว้อีกคือเก่านั่นน่ะ เขียนไว้ฝากปูเพิ่นไว้คือเก่า ให้ปูเพิ่นพิจารณา
ขอหน่อยบ่เจ๊
ขอทั้งน้อยทั้งเล่าหั่นละนำกัน
สิขอนำเจ๊นำเด้อ
ขอเนี่ยขอ
ขอโชคขอหมานนำเจ๊ตู่นำ
อืมขอเพิ่นเนี่ยให้ได้โชค
เออถ้าได้น้อยมื้อแลงนี้
เออบนเพิ่นไว้
สิถวาย
ถวายหยังก็ถวาย
น้ำส้มขวดน้อย
บ่ กวดน้อยก็กวดน้อย
สองแผงสองโหล
อืมสองโลเตะ เจตู่ถวายไข่เด้อพี่ปูเด้อ ปู น้อยละแผงลาวละแผง พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดได้โชค มื้อวานนี้ จะใส่พิความใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เบิ่งผู้ใดได้โชคนำปู่มื้อวานนี้ ถ้าอยากได้เราก็ต้องทำตามสัจจะ ตัวที่สามเป็นหยังล่ะ โอ้ย ขอโชคขอหมานนำปู่ ขอร่ำขอรวยขอให้ถูกหวยฮานอย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ เด้อมื้อนี้ผู้ข้าสิขอหวยขอสองแผงเด้อปู่เด้อ การพี่น้องก็ขอ ให้ยอดวิวผู้ข้า ปังปังเด้อปู่เด้อ ขอประสงค์ขอขอของผู้ นี้ ลูกสิถวายน้ำส้ม สองโหลเด้อปู่เด้อ
อืม หกบ่ฮะ ปุ้ยห้าสามหกบ่ฮะหกจังได โอ้ เห็นบ่
หกเหรอคือ
หกบ่
อืม
จุดกำยานหอมๆให้เพิ่นกัน ของเมื่อวานนี้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ อันนี้ของเมื่อวานก็คือจุดธูปขอที่บ้านเบิกทรัพย์นาคีค่ะพี่น้อง ปู่พญานาค อยู่บ้านเบิกทรัพย์เทิงปู่เวทเทิงปู่พญานาคเทิงเจ้าที่เจ้าทาง ทุกทุก ทุกทุกๆสาย ที่เจตู่ขอนำเพิ่นอยู่ตอนนี้ คือขอกินขี้กินเหยี่ยวเพิ่น ขออาศัยบารมีของเพิ่นพ่อได้ ซื้อกับข้าวกับน้ำพ่อพ่อได้พาพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนซื้อกับข้าวกับน้ำ บัดนี้วันที่ห้าค่ะ วันที่ห้า เดือนสิบสองค่ะ จุดธูปขออีกค่ะพี่น้อง จุดธูปขออีก อ่ะ ได้ เฮ้ยแปดตัว ยายแปดวะ อ่ะได้แปดห้าสามแปด อืม ฮานอยค่ะ วันนี้ ห้าสามแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าสามแปด บนไข่ไว้นะบน ไข่ ไว้ บนไข่ไว้ขอให้ ออก ฮานอย วันนี้ เจ๊ตู่ขอ ปู่ กับย่า มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันนี้เป็นฮานอยวันนี้นะจ๊ะฮานอยวันนี้ขอได้ห้าสามแปดหรือว่าแปดสามห้าเนาะค่ะพี่น้องสื่อกลับไปกลับมาภายในซัมนี่เนาะจ้ะ ตัดออกให้จะเป็นสามห้าห้าสามแปดสามสามแปดแปดห้าห้าแปด เป็นเลขหกคูเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ ขอยาวไปจนถึงลาวพัฒนาค่ะพี่น้องห้าเทียเพิ่นออกให้เนาะ อ่าแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนสิพิจารณา อ่าเพราะว่าห้าเทียเพิ่นออกไปหอดพุ่นเนาะค่ะเนาะนะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าปู่เพิ่นถนัดทางน้อยทางลาวค่ะเพิ่นถนัดทางนั้น อืมสำหรับรัฐบาลไทยพี่น้องก็ขอเองค่ะหรือว่าตามเบิกทรัพย์หน้าชีไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเจตู่จะขอตั้งแต่ฮานอยอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนขอให้โชคขอให้มานขอให้ร่ำขอให้รวยผู้ใดได้โชคได้ลาภกะ แก้บนปู่ด้วยการถวายไข่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเจตู่บนไข่ไว้เด้อพี่น้องเจตู่บนไข่ไว้ค่ะ เมื่อวานนี้ก็แก้บนไปแล้วสามแผงเพราะว่าขอไว้แผงละน้อยว่าซั่นว่า ได้อีหลีพี่น้องสามน้อยแก้บนสามแผงเลยเมื่อวานนี่พี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาโชคไผโชคมั่นผู้ใดบ่มักก็เลี่ยนผ่านเนาะจ้ะเนาะสำหรับ ตัวเลขธูปขององค์ปู่พญานาคค่ะมื้อนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซื้อง่ายๆพี่น้องมื้อนี้หาเด่นอยู่แล้วเพราะว่ามื้อนี้เป็นวัน วันอังคารแปดก็เด่นอยู่แล้วพี่น้องเป็นเลขวันของเพิ่นพร้อม แปดห้าสามเป็นเลขวันของวันอังคารด้วย อ่าแต่ว่าลาวนี่เพิ่นออกผิดมือเนาะพี่น้องเนาะเลขสูตรคำนวณเจตู่คือสิบ่เฮ็ดดอกเบิ่งทรง เพราะว่าปกติแล้วเพิ่นสิออกแต่มื้อวานนี่แต่ว่าถ้ามาออก <coughs> ออกผิดมือจังซี่นี่มันบ่ค่อยแม่นแหมค่ะเจตู่ก็เลยบ่ขอเฮ็ดให้พี่น้องตามไปทางนี้เอาเนาะค่ะเนาะจ้ะ ถึงสิว่าในกลุ่มหรือจังใดก็อย่าเจตู่ก็สิ บ่ขอบ่ขอสูตรคำนวณเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดมันเลขมันออกผิดมือมันเขียนมือมันมักจะหลุดไหมค่ะก็เลยขอบ่เฮ็ดเนาะ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนก็ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้อ่ะ ท่านใดที่เคยได้นำปู่นำย่าก็ไปจัดท่านใดบ่เคยได้บ่อยากได้ก็บ่ต้องเอาอ่ะเบิ่งซื่อๆก็ได้ เลี่ยนผ่านเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เจตู่ขออนุญาตลงห่านเพราะว่าเจตู่สิฝาก บิลขาวๆนี่ไว้ให้ปู่กับย่าเพิ่นไปประเทศลาว ไปเที่ยวลาว แต่ว่าเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นผันว่าอั่นมีแต่ไปบ่ให้ค่ารถกูจักเที่ยเพิ่นว่าพะนะพี่น้อง ห่วยเฮาสิบ่ได้ให้ค่ารถเพิ่นบ่พี่น้อง โอนไปอันอันไปเที่ยวอันฮานอยแหม่พี่น้องเพิ่นว่า มีแต่ไปบ่ให้ค่ารถกูจักเที่ยว่าซั่นให้ค่าเชียงบินแน่ว่าซั่นว่า เอาบัดนี้เจ๊ตู่สิไปหา เอามาแหม่เงินผู้ใดมีเพิ่นถามเอาเงินค่าเชียงบินแล้วบัด <laughs> ไปให้ซุมื้อซุมื้อบ่ได้เงินค่าเชียงบิน <laughs> โอ้ยหมดคำสิเว้าแล้วบัดที่นี่ข่อย หมดคำสิเว้า
รู้สึกหันหน้ามาขวางมาเอาเอาเงินมาจากแม่เพิ่นว่า
อย่ามาตัวกูวะ
โอ้ได้เป็นลูกพ่อเยตูรุ่นแบบนี้ เยตูเยตูพาไปทั่วทีทั่วแดน
อย่ามาตัวกูว่าสิเจ๊ตู่บอกว่าสิ
คลิปคลิปตาคนนั้นผมได้เกือบแสนเนี่ย
คิดไป
ตาช่างนะ
โอ้
เขาด่าเจ้า
เออ
เยตูนี่ชอบสอดมันว่ะเออคนดูดีดีไหมเจ้าสอดบ่อยๆเด้อ
บ่ บ่สอดจังใดนะเจ้าเพิ่นละบ่ลงจักเที่ยวเว้ย แล้วแต่สิด่าเถาะ
คอมเมนต์เยอะอย่างนี้นะ
ยิ่งด่ายิ่งดังเนาะพี่น้องเนาะ เลขข่อยกับเขาดีดีคนก็ด่าดีดีว่าซั่นว่านี่เด้อพี่น้องเด้อให้ค่าน้ำมันรถเพิ่นแล้วค่าน้ำมันเครื่องบินเพิ่นแล้วเอ้า ฝากปู่เด้อเจ้าค่ะฝากปู่ไป
น้ำมันปู่มันฮานอยบ่เยตู
เออให้เราไปฮานอยให้ <coughs> ค่าน้ำมันไปฮานอยเด้อปู่เด้อ อ่ะ ห้าสามแปดแปดสามห้าเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่าบนไข่ไว้เด้นี่พี่น้องน้อยละแผง อ่าปู่ค่ะ ค่าน้ำมันรถไปด้วยจ้าฝากปู่ มื้อนี้ปู่มีค่าน้ำมันอย่าไปค่าเที่ยวอยู่เด้อปู่เด้อไปหาไปฮานอยไป อยู่ใส่ให้ลูกสามแผงสี่แผงโลดบนไว้ น้อยละแผงเด้อพี่น้องเด้อจ้า ห้าสามแปดแปดสามห้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนขอให้โชคขอให้มานขอให้ร่ำขอให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ปังปังค่ะ